Royal Enfield Interceptor หกห้าศูนย์ นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เจ้าของเดียวนะครับ วิ่ง สี่หมื่น กิโล คู่มือกุญแจสำรองครบครันนะครับ มาพร้อมของแต่งคลาสสิกซิ่งๆได้เลยครับ อ่า มาจากท่อแต่งนะครับ เริ่มของแรกท่อแต่ง แล้วก็อันนี้ได้เป็นท้ายสั้น แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับ ยางหน้าหลัง พร้อมใช้งานเลยนะครับ มียี่ห้อด้วย V Rubber ดอกยางเหลือๆใช้งานได้เลยนะครับ โอเคถบมาด้านบนนิดนึง ด้านบนได้เป็นปลอกแขนแต่งด้วยนะครับ ซ้ายขวา โอเคถบมาด้านนี้นะครับ มีการ์ดออยล์มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กันแคลงเครื่องด้านล่างมีมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค วิ่ง สี่หมื่น แต่เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับ รถมือเดียว ดูแลรักษาอย่างดีมาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบห้า กิโลนะครับ ฟังเสียงกันหน่อยนะ โอเค เสียงนุ่มๆนะครับ อ่า หากใครสนใจนะครับ เราเปิดไว้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ